หมูแดงรู้ได้ไง หรือเดาเดามั่ว รู้ได้ไงอะ
อาจจะเคยฟังคุณทอพูดค่ะ
<laughs> ตายแล้วเราเราเรายังจำไม่ได้เลย
แล้วก็ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอากองทุนรวมแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
โอเค จับหูจับหูครับ จับหูจับหู ไม่จับแสดงว่าจะไม่ตอบ เพื่อนๆทางบ้านนี่อึดอัดใจมากเลย สวัสดีครับทุกคนครับผมท๊อป จิรายุสนะครับ ก็นี่ครับวันนี้กลายเป็นเกมโชว์นะครับ มาให้ผมเป็น host ในวันนี้ แล้วน้องๆทุกคนที่มาร่วมสนุกกันก็คือทีมงาน intern ทุกคนที่อยู่ใน Bitkub ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ session ในวันนี้เนี่ยก็คือจะมาถามคำถามเกมโชว์มาร่วมสนุกกับน้องๆ ที่มาฝึกงานที่ Bitkub ทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครตอบคำถามได้เนี่ยก็จะได้เป็น เค บี จี นะครับ ซึ่งเป็น internal เหมือน internal dollar ใน Bitkub ที่สามารถที่จะส่งกันใน Slack ได้ ที่จะมา redeem เป็นเครดิตในบริษัทไม่ว่าจะเป็นบัตร บี ที เอส บัตร Starbucks อะไรต่างๆ พอเก็บ point ในองค์กร ก็ถ้าใครตอบได้เนี่ยก็จะได้ point เค บี จี กันไปในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยขอน้องๆทุกคนแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆรู้จักกันหน่อยครับอ่าเริ่มจากคนที่หนึ่งเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมูแดงนะคะ มาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เอกสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ฝึกงานเป็น Public Relation Intern ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อมาวินครับ เรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชาออกแบบอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับผม ฝึกงานตำแหน่ง graphic designer ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อขนมปังนะคะ มาจากวิทยาลัยนวัตกรรมการสื่อสารเอกการสื่อสารเพื่อเศรษฐศาสตร์ค่ะ อยู่มหาวิทยาลัยมสวค่ะ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ Public Relation ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับชื่อหนุ่มนะครับก็มาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ดิจิทัลนะครับก็มาจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับตอนนี้กำลังฝึกงานในตำแหน่ง video editor นะครับ
นี่ ยินดีต้อนรับครับโอ้โห มาจากหลากหลายมหาลัยเลยในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม session กันนะครับ โอเค อย่างนั้นเริ่มจากหมูแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับอาอยากจะเลือกคำถามไหนครับ เริ่มเลยครับ
เอา easy สองค่ะ
โอเค นี่ครับทุกคน Topp's Class กลายเป็นคุณครูหนึ่งวันในวันนี้นะครับ มาร่วมสนุกกับน้องๆ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ ย่อมาจากอะไรครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
เอาแย่งตอบได้ด้วยใช่ไหมแย่งได้ไหมแย่งได้ไหมแย่งได้เหรอโอเค โอเค ย่อมาจากอะไรครับ
Dollar Certainty
Annual
Annual
ใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหมครับ Ad <laughs> ผิดครับผิด อ้าว อ่าอ่าหนุ่มๆครับหนุ่ม
อ่าผมคิดว่าข้อสองครับผม Dollar Cost Average
อ่า ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เย้ แตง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 ถูกครับ ถูก ดี ซี เอ Dollar Cost Average ถูกต้องนะครับ คือการลงทุนแบบค่อยๆ ซื้อแบบถัวเฉลี่ยเท่าๆกันทุกๆเดือนเพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นเดือนไหนลงเดือนไหน มันก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งของนักลงทุนที่ค่อยๆ ถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆ ในการซื้อจำนวนเงินเท่าเดิม เรื่อยๆ ในวันเดิมๆของทุกเดือน เพื่อที่จะเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆนะครับเราเรียกว่า Dollar Cost Average นะครับ นี่น้องน้องหนุ่มคนแรกเลยครับ ได้ไป สอง เค บี จี นะครับทุกคน เย้ <laughs> นี่โอเคอ่าต่อไปนะครับน้องว่ามาวินครับเลือกคำถามได้เลยครับจะเอาคำถามอันไหนดี
เอาเป็น normal สองแล้วกันครับ
เอาละสิประเทศไหนนะครับเป็นประเทศแรกที่เริ่มเก็บภาษีคาร์บอนไดออกไซด์ carbon pricing carbon tax สาม สอง หนึ่ง ใครครับใคร นี่หมูแดงหมูแดงครับหมูแดง
ขอตอบฟินแลนด์ค่ะ
โอ้โห ถูกต้องครับ <laughs> รู้ได้ยังไงเนี่ยครับหมูแดงรู้ได้ไง หรือเดาเดามั่วรู้ได้ไง
เคยฟังคุณทอมพูดค่ะ
<laughs> ตายแล้วเราเราเรายังจำไม่ได้เลย normal สอง ได้ไปทั้งหมด สอง เค บี จี นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ จริงๆ อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมาก เพราะว่าการเริ่มเก็บภาษีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เราเรียกว่า carbon tax หรือ carbon pricing ซึ่งทั่วโลกเนี่ย รวมถึงเมืองไทยเนี่ย น่าจะเริ่มเก็บจริงๆ ตอนปี สองพันยี่สิบเก้า อีก ห้า ปีหลังจากนี้ แปลว่ามันจะกระทบธุรกิจทั่วประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ๆหัวเริ่มกระดิกแต่ เอส เอ็ม อี เนี่ยหางเนี่ยไม่กระดิกเลย ไม่มีความรู้เรื่องตรงนี้เลย ทั้งที่ความจริงเนี่ยมี impact ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ไทยมาจาก เอส เอ็ม อี แม้แต่อย่างพี่ท็อปบินไปที่สมมติบินไปที่ World Economic Forum ไปประชุมเนี่ยขนาด Bitkub ไม่ได้เป็นบริษัทที่ทำลายโลกขนาดนั้น ไม่ใช่ heavy industry นะครับ แต่แค่ค่าเครื่องบินที่บินไปประชุมที่ World Economic Forum เนี่ยปล่อยสารเท่าไหร่เนี่ยอีกหน่อยจะต้องใส่เข้าไปใน income statement พี แอนด์ แอล อันนี้เป็นคำถามที่ที่สำคัญมาก ๆ ที่ทุกคนควรจะต้องรู้ได้แล้วว่า carbon pricing เนี่ยจะมาภายในปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วประเทศแรกที่เริ่มเก็บก็คือฟินแลนด์นะครับโอเคโอเคขนมปังครับ ต่อเลยครับ
เลือกเป็น hard เบอร์สามค่ะ
โอ้โห นี่มา hard เลยนะครับเบอร์สามช่วยเรียงความเสี่ยงของการลงทุนตั้งแต่น้อยไปมาก มีหุ้นกู้ มีหุ้น มีเงินฝากธนาคาร มีอนุพันธ์ มีพันธบัตรรัฐบาล และมีกองทุนรวมนะครับสาม สอง หนึ่งเอ้า เฮ้ยทำไมรู้อยู่แค่คนเดียว คนอื่นไม่กล้ายกเลย อ่า โอเค ขนมปัง
เงินฝากธนาคารน้อยสุดค่ะ แล้วก็พันธบัตรรัฐบาล แล้วก็กองทุนรวม แล้วก็หุ้น หุ้นกู้ แล้วก็เสี่ยงที่สุดก็เป็นอนุพันธ์ค่ะ
อ่า โอ้โห เกือบถูก เกือบถูก เมื่อกี้นี้เกือบถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ต้องให้ลองใหม่ พร้อมไหมครับ สาม สอง หนึ่ง มาวิน มาวินเชิญเลยครับ
น้อยสุดคิดว่าเป็นเงินฝากธนาคารแล้วก็พันธบัตรรัฐบาลครับ แล้วก็ต่อมาเป็นกองทุนรวมเป็นเอ่อหุ้นกู้อนุพันธ์แล้วก็หุ้น
โอ้ ไม่ถูกต้องครับ โอเคโอเคเฉลยให้ง่ายหน่อยง่ายหน่อยก็คือถูกต้องทั้งสองคนเมื่อกี้เนี่ยถูกต้องในสองอันแรกก็คือเงินฝากธนาคารอันที่หนึ่ง แล้วก็พันธบัตรรัฐบาลอันที่สอง นะครับหลังจากนั้นผิดกันทั้งคู่เลยครับ
แต่ว่าเสี่ยงสุดคืออนุพันธ์ใช่ไหมคะ
ไหนงั้นเฉลย
อ่าใช่ใช่ใช่ derivative เสี่ยงสุดใช่ใช่เหลือแค่ตรงกลางต้อง fill in ให้ให้ครบ นี่ดานเลือกคำถาม hard มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับทุกคน โอเคสามสองหนึ่งอ่าโอเคหนุ่มครับ
อ่าอันแรกก็เป็นเงินฝากธนาคารนะครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลต่อไปก็จะเป็นกองทุนรวมครับ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอากองทุนรวมแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนอัน เปลี่ยนอัน
อุตส่าห์บอกเมื่อกี้ผิดตั้งแต่ผิดอันที่ตั้งแต่อันที่สาม
เปลี่ยนอัน
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนอันไม่ลืมลืมลืมไปว่าเหมือนมาวินไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ได
เฮ้ย
้
เงินฝากธนาคารครับแล้วก็พันธบัตรรัฐบาล
อ่า
แล้วก็เป็น เอ่อหุ้นกู้ครับแล้วก็เป็นหุ้นครับแล้วก็เป็นกองทุนรวมแล้วก็เป็นอนุพันธ์ครับ
โอ้ยเกือบเกือบครับเกือบแต่ยังไม่ใช่ เกือบแต่ยังไม่ใช่ครับ อ้าวอ้าวอ่าคนสุดท้ายไม่ยกมือเลยไม่ยกมือเลยอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตอบ
เออเงินฝากธนาคารพันธบัตรรัฐบาลหุ้น หุ้นหุ้นกู้ กองทุนเอ้ยเอ้ยมีเสียงเหมือนเดิมเหรอเมื่อกี้ตอบอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> หุ้นหุ้นกู้กองทุนรวมอนุพันธ์ค่ะ
ยังไม่ใช่ครับ <laughs> ตายแล้ว นี่เดี๋ยวพี่ท็อปอธิบายให้ฟังก่อน เงินฝากธนาคารทุกคนรู้อยู่แล้วว่า cash ปลอดภัยที่สุดเงินสดใช่ไหมครับ รัฐบาลก็คือ credibility สูงสุดแล้วในประเทศของเรา อย่างที่ สาม ก็คือหุ้นกู้ คือเวลาบริษัทกู้เงินต้องคืนหุ้นกู้ก่อนใช่ไหมครับหุ้นกู้เนี่ยปลอดภัยกว่ากองทุนรวม เพราะกองทุนรวมเนี่ยยังไงก็เอาเงินไปลงทุนในหุ้น คือเหมือนต้องจ่ายคืนเจ้าหนี้ก่อน มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ย แต่ถ้ามีเงินคืนทุกคนไม่ครบอะอย่างแรกที่ต้องคืนคือไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะแต่ต้องคืนเจ้าหนี้ก่อน เจ้าหนี้บริษัทก็คือหุ้นกู้ก็คือเจ้าหนี้บริษัท พอคืนปุ๊บไม่มีใครบริษัทไม่ติดหนี้ใครแล้วเนี่ยค่อยให้เงินปันผลผ่านกองทุนรวมหรือหุ้น แต่หุ้นเนี่ยเสี่ยงกว่ากองทุนรวมเพราะว่าหุ้นเนี่ยเราต้องไปดูรายตัวของแต่ละตัว ซึ่งบางทีวางไข่ในตะกร้าเดียวมันก็เสี่ยงเกินไป ถ้าลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยมันก็คือจะเป็นการเฉลี่ยความเสี่ยง มันก็จะเสี่ยงน้อยหน่อยใช่ไหมครับกองทุนรวมก็เลยเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นนะครับส่วน derivatives นี่ไม่รู้ถูกกฎหมายในเมืองไทยหรือเปล่านะน่าจะต้องช่องเช็คอีกทีหนึ่งว่าก็คือเสี่ยงสุด derivatives นะครับอ่าโอเค โอเค อันนี้เมื่อกี้ตาใครละตานานุ่มอ่าเลือกเลยครับ
ระดับผมแล้ว
อ้าว ระดับผมแล้วเมื่อกี้นี้เกือบถูกแต่ไม่ถูก
ผมแล้วเมื่อกี้ขนมปังเรื่องหาเลือกหาใช่ไหมครับระดับผมแล้วก็ต้องเรื่อง advance กว่านี้หนึ่ง
อ่าโอเค
ก็คือ easy สามครับผม
เอ้า โอ้โหมี มีมุกด้วย อัตราของราคาสินค้าเพิ่มขึ้นและอัตราค่าเงินมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง นี่คือเกิดสภาวะอะไร เอ้ย เฮ้ยยังยังไม่สามสองหนึ่งเลยยังไม่สามสองหนึ่งเลยพอไหมครับ สามสองหนึ่ง <laughs> ใครได้เมื่อกี้ใครได้ใครได้ใครได้
สภาวะเงินเฟ้อค่ะ
อ่าถูกต้องครับโอ้โห นี่ถูกต้องครับอ่าได้ไปแล้วทั้งหมด สอง เค บี จี ใช่ไหมครับเงินเฟ้อหรือ inflation ใช่ไหมครับเวลารัฐบาลสหรัฐเขาปริ้นเงินออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆใน economy เนี่ยเงินที่อยู่ในกระเป๋าทุกคนก็มีมูลค่าน้อยลงเพราะว่าเงินมัน quantity ของเงินมันเยอะอะไรที่มันมีเยอะขึ้นมูลค่ามันก็น้อยลง แต่อันนี้มันก็ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องขึ้นอยู่กับ productivity ของ economy นั้นด้วยถ้าบอกว่าสินค้าและการบริการมันออกมาเร็วกว่าถึงแม้ว่าปริ้นเงินออกมาใหม่ก็จริงเนี่ยแต่ของมันออกมาถูกลงเรื่อยๆหรือเกิดการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีเนี่ยเงินมันก็อาจจะไม่เฟ้อก็ได้มันอาจจะตรงข้ามเงินอาจจะมีซื้อของได้มากขึ้นเพราะของมันถูกลงเรื่อยๆเพราะผลิตต้นทุนเนี่ยมันถูกลงเรื่อยๆเพราะเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับ rate ของการปริ้นเงินเพราะฉะนั้นเราต้องดูสอง rate ว่า rate ที่รัฐบาลปริ้นเงินเมื่อเทียบกับ rate ของ productivity อันไหนมากกว่ากัน ถ้าเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อปริ้นเงินเนี่ยเงินใหม่ที่ออกมาในระบบเนี่ยมันออกมาเยอะกว่าจำนวน productivity ที่โตขึ้นของใน economy ใช่ไหมครับแต่ถ้า productivity เยอะกว่าจำนวนเงินที่ถึงแม้ว่าออกมาเยอะขึ้นก็จริงเนี่ยแต่ productivity มันยังเยอะกว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นเงินฝืดก็ได้ deflation นะครับก็ต้องดูสอง rate เปรียบเทียบกันนะครับ โอเค
อดได้แต้มเลย
โอเคกลับมาที่คนแรกครับหมูแดง
เอา normal หนึ่งค่ะ
วิกฤตต้มยำโอ้โหเกิดยังเกิดนี่ยังไม่เกิดมึงวิกฤตต้มยำกุ้ง เกิดเมื่อไหร่ปีอะไร <laughs> อ่าไม่น่าใบ้เลยนะครับ สามสองหนึ่ง ใครครับใคร ขนม <laughs> ขนมปังขนมปังครับอ่า
ข้อสสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะข้อดีค่ะ
เออ <laughs> เออยังไม่เกิดยังไม่เกิดยังไม่รู้ยังไม่รู้เอาไว้เอาไว้เอาไว้สามสองหนึ่ง <laughs> ใครครับใครมามาวิน
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับสองห้าสี่ศูนย์
อ้าวถูกต้องครับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโอ้โห
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเหรอคะ
โอ้โห
หนูยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
ยังค่ะ
ยังไม่มีใครเกิดเลยครับ
ยัง
โอ้ยตายแล้วเราแก่ โอ้ยตอนนั้นวิกฤตใหญ่มากในอาเซียนทั่วเอเชียเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวครับทั่ววิกฤต ต้มยำกุ้งนี่คือเริ่มจากประเทศไทยลามไปหลายๆประเทศ มีคนมาโจมตีค่าเงินตอนนั้นเนี่ยในหัวนี้อธิบายยาวมากเลย มันจะมี trilemma ของเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมที่เราเลือกที่จะ fix เงินบาทเมื่อก่อนเงินบาทยังไม่ลอยตัว หนึ่งบาทเท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อ่าเออหนึ่งดอลลาร์เท่ากับยี่สิบห้าบาท fix ราคาไม่ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนปัจจุบัน แล้วเราก็ดันเลือกที่จะมี monetary intervention ด้วย สามารถที่ intervene ได้ด้วยด้วย interest rate คุมเงินเฟ้ออะไรต่างๆ inflation ด้วย แล้วก็อันที่ สาม คือไม่มี capital control เงินเข้าเงินออกประเทศ มันกลายเป็นเลือก สาม อย่างที่เป็นไปไม่ได้ มันต้องเลือก สอง ใน สาม ตอนนั้นระบบการเงินยังมีช่องโหว่อยู่นะครับเราก็เลยเลือกที่จะลอยตัว หนึ่ง ใน สาม เลยเลือกที่จะลอยตัวเงินบาท หลังจาก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่มีปัญหาเนี่ย เงินบาทก็เลยไม่ peg to ดอลลาร์ที่ ยี่สิบห้า บาทแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาท ก็จะเป็น free float แล้ว ไม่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 เป็น fixed exchange rate เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับ เมื่อก่อนพอคนเห็นช่องโหว่คนก็เลยมาโจมตีจอร์จโซลอสอะไรก็มาโจมตีเงินบาทไทยตอนนั้น แบงก์ชาติก็พยายามที่จะ defend เงินบาท แล้วตอนนั้นเงินก็จะหมดประเทศก็ก็เลยต้องลอยบังคับลอยตัวจากแล้วก็ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่ง ดอลลาร์ในตอนนั้น
เยอะมาก
อ่า
เย้
เอออ่ามาวินครับมาวินคนต่อไป
เอ่อ เลือกเอา hard หนึ่งแล้วกันครับ
โอ้ยังไม่มีไม่มีคนแตะ legend เลยอะ ถ้าเป็นพี่ท็อปนี่ legend ก่อนแล้ว เหตุการณ์ Black Swan มีความหมายว่าอะไรในด้านเศรษฐศาสตร์อ่าพอไหมพอไหมพอไหมพอพี่ท็อปจะนับแล้วนะ อ่าจับหูจับหูจับหู นี่น้องหนุ่มเขาจับหูไว้ก่อนแล้วนะครับ สามสองหนึ่ง อ้าวโอ้โหเร็วมาก ยกอยู่คนเดียวยกอยู่คนเดียว อ้าว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เมื่อกี้จับหูก่อนก็เร็วเร็วกว่าคนอื่น อ่าโอเค น้องหนุ่ม ตอบเลยครับ
ผมคาดว่าคำตอบคือ A ครับ
อ้าว ถูกไหมครับถูกไหมครับถูกไหมครับ ถูกต้องครับอ่า Black Swan Black Swan คือโอ้โหไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิด โอกาสเกิดต่ำมาก แต่พอเกิดทีโอ้โห big impact เนี่ยมหาศาล อย่างเช่น เอฟ ที เอ็กซ์ ครับ เอฟ ที เอ็กซ์ คือ Black Swan ในวงการคริปโตที่ทุกคนไม่คิดว่าจะเกิดทำเงินได้มหาศาลขนาดนี้ ยังจะโกงเขาอีกใช่ไหมครับไม่รู้จะโกงทำไมทำกำไรได้ขนาดนี้นะครับมันเป็น Black Swan แล้วก็ Impact ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากในวงการคริปโตใน สอง ปีที่ผ่านมา
สรุปคะแนนครึ่งทางให้ก่อนแป๊บหนึ่งเผื่อ อยากจะ competitive กัน
นี่นี่มานี่มานี่เข้าเข้าเข้าวิดีโอด้วย มันพูดหลังวิดีโอคนไม่เห็น มามามาออกกล้องออกกล้อง อ้าว อ่าอ่ะ
แก่เลยอะเชิญ
นี่ อ้าวอ้าว หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดทันไหม
ก็สรุปคะแนนตอนนี้นะคะ น้องหมูแดงสองคะแนน
อ้าว
มาวินสองคะแนน
เย
อ้าว
ขนมปังหนึ่งคะแนน
อ้าว
แล้วก็หนุ่มนำไปนะคะที่สี่คะแนน
โอ้โห สุดยอด
ถ้าหมูแดงอยากชนะหมูแดงต้องตอบ Legendary
อ่าอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว โอเคตาใครครับตา ขนมปังเลือกเลยครับ
Legend ใช่ไหม
เอาเลย เอาเลยเพื่อน regen เลย
ขอเลือก Legend ค่ะ
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ legendary มาแล้ว legendary question Frontier Technology อันไหนอ่าที่อยู่ใน Fourth Industrial Revolution บ้าง สาม อย่าง โอเค จับหู จับหูครับ จับหู จับหู
ไม่จบ ไม่จบ
ไม่จับ แสดงว่าจะไม่ตอบ เฮ้ยคำถามนี้พอยเยอะมากนะ จะชนะได้เลยนะ ไม่ลองหน่อยเหรอ อ่า เกินใหม่ เกินใหม่ Fourth Industrial Revolution หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ เนี่ย มันมี Frontier Technology อะไรบ้าง ที่อยู่ใน subset ของ Fourth Industrial Revolution ในครั้งนี้ ที่มันจะมาเปลี่ยนแปลงอนาคตของโลกเนี่ยในอีก ห้า ปีข้างหน้าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ พี่เราใบ้นะครับ ไม่ใช่เทคโนโลยีเก่า ไม่ใช่ สี่จี Fiber Optic Internet Smartphone อะไรพี่ไอ้มันมันนั่นมันนั่นมันเก่าเกินไปแล้วนั่นนี่คือ fourth ไงนี่คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ คือโลกอนาคตเนี่ย Frontier Technology ไหนบ้างที่จะมาเปลี่ยนแปลงสังคมเรา เปลี่ยนแปลงธุรกิจ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค อ่า นี่ใบ้ให้ขนาดนี้แล้วนะ สาม สอง หนึ่งอ้าว นี่คือทำเป็นคุยกันแต่ไม่ตอบ อ่า มาเป็นมาเป็นมาเลยสาม สามเทคโนโลยีครับ
คิดว่าอันแรกน่าจะเป็น เอ ไอ ครับ
อ่า artificial intelligence อ่า
เอ่ออันถัดมาเอ่อถ้าอย่าง ChatGPT นี่ถือว่าเป็น เอ ไอ ใช่ไหมครับ
เอ ไอ ครับไม่ได้ไม่ได้นั่นคือ เอ ไอ ครับ อ้าวอ้าว
เออ
count down clock count down clock
มีมีมีคำใบ้ให้เพิ่มไหมครับ
โอ้ยใบ้ไปเยอะมากแล้ว เมื่อกี้นี้เมื่อกี้ใบ้เยอะสุดๆแล้ว ไม่ใช่เทคโนโลยีเก่าเลย เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเลยที่จะมากระทบพฤติกรรมผู้บริโภค เปลี่ยน business model สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศเรา
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นแบบพวก virtual reality ป่ะครับ วีอาร์
อ่าโอเค เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ Technology
เอาวะ
อ่าเหลืออีกอันนึงอีกอันนึง
ก็
reset reset
หมดเวลายัง count down clock tick tock tick tock tick tock เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ้ย
เมื่อกี้มาวินให้ไปสองแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าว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 จับหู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 สามสองหนึ่งอ้าวตายแล้วไม่มีใครรู้เลย legendary
ขอขอลองมั่วได้ไหมคะ
อ่ายกมือยกมือสามสองหนึ่งไม่มีใครยก
ขอเดาเป็น เอ ไอ วี อาร์ แล้วก็ Blockchain
อ้าวถูกต้องโอ้โหเฮ้ยอยู่พวกอยู่ทำงานในบริษัทอะไรอยู่ตอนนี้ฝึกงานในบริษัทอะไรอยู่เราไม่ได้ขายเหล็กขายอิฐขายปูนนะนี่เราเป็นบริษัทรุ่นใหม่นะเราเป็น frontier company นะ frontier technology ของประเทศไทยไม่พูดบล็อกเชนนี่พี่ท็อปช็อกมาก งงว่ามันฝึกงานบริษัทไหนกันอยู่เนี่ย Blockchain Big Data ทรี ดี Printing ไอ โอ ที Devices Internet from the Sky เอ ไอ โอ้โห ทีมงานเก่งมาก เก็บมาครบเลย ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ พวกเนี้ยเจ็ดข้อสังเกตไหมครับ ไม่ทันตอนที่น้อง ๆ เกิดทุกคน เพราะมันยังไม่มีใช่ไหมครับ มันเพิ่งจะมี Impact ตั้งแต่ปีหลัง ๆ เนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมี Impact มากขึ้นเรื่อย ๆ จนถึงอีก สิบ ปีในอนาคต นี่คือจะเป็นแชมเปี้ยนนะครับตัวใหม่ ๆ ที่จะมาสร้างรายได้ใหม่ให้กับประเทศเราทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ Internet from the sky ก็ไม่ใช่ สี่จี หรือ Fiber Optic Internet ใช่ไหมครับ เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ Technology ก็ไม่ได้สร้างบนสมาร์ทโฟนที่เป็น สอง dimensional Internet อีกหน่อยอินเทอร์เน็ตเป็น สาม dimensional แล้วใช่ไหมครับ อีกหน่อย ทรี ดี Printing ทำให้สินค้าและการบริการเนี่ยโอ้โหราคาเหลือศูนย์บาท เพราะว่ามันผลิตมันปริ้นได้หมดแล้ว มันไม่ต้องไม่ต้องผลิตอะไร ไม่มีต้นทุนในการผลิตมันปริ้นได้หมดสร้างบ้านสร้างอะไรมันก็ปริ้นได้หมดแล้วใช่ไหมครับ เอ ไอ นี่ทำงานโอ้โหอยู่ข้างหลังบ้านเป็นไฟฟ้าแทบจะแทนทุกแอปพลิเคชัน วิธีการทำงานของคนที่จบมาใหม่เนี่ยคือให้ใช้พวกแอปพลิเคชันต่างๆ กดปุ่มนี้กด copy and paste กดลิงก์นี้ fill in form นี้ มันกลายเป็นพวกเรากลายเป็นหุ่นยนต์ที่ต้องกดปุ่มนี้กด paste copy paste คลิกนู่นคลิกนี่มันไม่ใช่ฟังก์ชันที่หัวสมองของมนุษย์เราจะทั้งทำงานแบบนั้น ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยพวกนี้มันจะอยู่ background ทั้งหมดเลยอยู่ข้างหลัง แล้ว เอ ไอ จะมากดปุ่มอะไรพวกนั้นแทนหมดเลย แล้วเราจะทำสิ่งที่มัน matter จริง ๆ ในอนาคตใช่ไหมมันก็จะมาปลดล็อกทุกอุตสาหกรรมในอนาคต ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้แหละจะมาสร้างบริษัทใหม่ๆในประเทศของเรา แล้วก็จะสร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างเงินใหม่ๆ open up new market นะครับสร้างตลาดใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ให้กับประเทศของเรา โอเค คนที่ชนะก็คือ น้องหมูแดงนะครับ ได้ ห้า เค บี จี นะครับ โอ้โห ตอบ Legendary ได้ จะต้องแบ่งให้น้องมาวินหน่อยไหมเนี่ย ช่วยตั้งช่วยตั้งสองข้อ แต่ดันไม่ครบนะครับ เหลือ Easy หนึ่ง Normal สาม แล้วก็ Hard สองอ่านอกนั้นตอบหมดแล้วนะครับ คนต่อไปก็คืออาน้องหนุ่มเลือกเลยครับ
อ่างั้นผมจะขอเลือก Hard สองครับผม
จับชื่อประเทศให้ตรงกับชื่อค่าเงินอย่างน้อย ห้า ประเทศอ่าแต่มี option มากกว่า ห้า ประเทศถูกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้มีให้เรื่อง เก้า ประเทศ แต่เลือกแค่ ห้า ใน เก้า ที่เรารู้ว่าค่าเงินของแต่ละประเทศใช้ค่าเงินอะไรบ้างอ่าอย่างพี่ท็อปใบ้ให้ไทยใช้เงินบาท ช่วยไหม ไม่ช่วยเลย ไม่อยู่ในรู้อยู่แล้ว โอเค จับหูจับหูพอไหมครับอ่าห้าประเทศนะห้าในเก้าข้อนะสามสองหนึ่งอ้าวโอเค มาวิน มาวิน เริ่มเลยครับ เอาประเทศไหน
เกาหลีใต้เงินวอนครับ
อ่า โอเค
ญี่ปุ่นเงินเยนครับ เอ่ออินเดียรูปีครับ เอ่อจีนเงินหยวนครับ แล้วก็ลาวน่าจะกีบพม่าน่าจะ จาร์ดครับ
อ้าวถูกต้องโอ้โหนี่ได้หกข้อเลย หกประเทศเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเสริมต่อนิดนึงอ่ะแล้วเวียดนามใช้อะไรครับ
เวียดนามน่าจะดองครับ
โอ้ยเก่งนะเนี่ย มาเลเซียมาเลเซีย
มาเลเซีย
มีใครรู้บ้าง
ลิงกิตเหรอครับ
โอ้โหตอบถูกหมด <laughs> อ่ะฟิลิปปินส์อ่ะฟิลิปปินส์
ดอลลาร์
ดอลลาร์ฟิลิปปินส์
ไม่ใช่ ฟิลิปปินส์มีค่าเงินของเขาเอง
นับถอยหลังแล้วนะห้าวิใครตอบไม่ได้เราผ่านให้คุณท็อปเลย
อยากได้ใบจังเลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
บิตคอยครับ เฮ้ย ไม่ใช่บิตคอยยุ่งเลย ไม่ใช่บิตคอยไม่ใช่บิตคอย เพโซครับเพโซอ่าเพโซฟิลิปปินส์เพโซอ่าสุดยอด เมื่อกี้น้องวาวินได้ไปนะ กี่คะแนนละ
ห้าคะแนน
อ่ามาวินรวมได้ ห้า คะแนนแล้ว โอเค เมื่อกี้ได้ถึง สาม คะแนนนะครับ เหลือแค่ easy หนึ่งกับ normal สาม น้องหมูแดงใช่ไหมหนุ่ม
เอา easy หนึ่งค่ะ
easy หนึ่ง ภาษีรายได้ส่วนบุคคลจะต้องเสียเมื่อมีรายได้รวมต่อปีเท่าไหร่ อ้าว พอไหมครับสามสองหนึ่งอ้าว เห็นชัดเจนเลยอะขนมปัง
ข้อดีป่ะคะ
ข้อดี เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับอ่าโอเค ก็ถ้าใครไม่ถึงรายได้ไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ไม่ต้องจ่ายภาษีใช่ไหมอ่าแต่ต้องยื่นนะแต่ไม่ต้องจ่ายภาษี เหลือข้อสุดท้ายก็คือ normal สาม นะครับ จี ดี พี ย่อมาจากคำว่าอะไรและคืออะไรนะครับ พร้อมไหมครับ สาม สอง หนึ่ง เอา ผมยก
มี choice หนูตอบได้แน่นอน แต่ว่าไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เคยฟังข่าวไหมที่บอกว่า จี ดี พี ไทยโตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเข้าหมายถึงอะไรครับ จี ดี พี
แบบว่า รายได้ รายได้
เศรษฐกิจประเทศ
ประเทศอืม
โดยรวมป่ะครับ น่าจะเป็นแบบเอ่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับเติบโตเท่าไหร่
อ่า
จี ดี พี เท่าไหร่ แต่ว่าจำยังเต็มไม่ได้
จำศัพท์เต็มไม่ได้ค่ะ
G พอจะเดาออกไหม ถ้าเมื่อกี้บอกว่าประเทศไทยนะ
Zero domestic ปะ ไม่ใช่ ขอแบ่งคะแนนได้ไหมคำว่า domestic
อ่ามันมี จี ดี พี กับ จี เอ็น พี ถ้าเขาบอกประเทศไทยเนี่ย จี ดี พี จะโตกี่เปอร์เซ็นต์ จีนเนี่ยปีนี้ จี ดี พี จะโต ห้าเปอร์เซ็นต์
Go Go Domestic
Gross domestic ใช่ไหม Gross domestic
โอ้
Gross domestic percentage
โอ้ย เพื่อนๆทางบ้านนี่อึดอัดใจมากเลย
Productivity
Gross Domestic Product
อ้าว รู้ได้ไงเนี่ย นี่ หมูแดงถูกครับ หมูแดง gross domestic product นะครับอ่า จี ดี พี gross domestic product เนี่ยมันคือวัดอ่ารายได้ที่มันเกิดขึ้นในประเทศ แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนไทยอ่า key คือไม่ใช่คนไทยด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดคือ gross domestic product เนี่ยคิดว่าเนี่ยคือรายได้ของประเทศไทยที่คนไทยทำแต่จริงๆ คือมันเป็น location based แปลว่ารวมทั้งบริษัทต่างชาติอะไรที่มาอยู่ในไทยที่ช่วยกันผลิตสินค้าหรือการบริการทั้งหมด ที่จริง ๆ เงินอาจจะไม่ได้เข้ากระเป๋าคนไทยก็ได้ ถ้าจะดูว่าคนไทยเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นเท่าไหร่จริง ๆ เท่าไหร่เนี่ยที่มันแม่นกว่าเนี่ยคือ จี เอ็น พี ที่เรียกว่า gross national product อ่าตัว D เนี่ยตัว D มันคือ location คือ domestic คือ ใน เจ็ดสิบหก จังหวัด อาจจะมีคนไทยคนฝรั่งอยู่ด้วยกันด้วยเนี่ยใน domestic คือเป็น location คือ เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยผลิตสินค้าหรือการบริการได้เท่านี้ต่อปี นี่คือรายได้ของประเทศ แต่มันไม่แม่นเพราะว่าถ้าเป็นประเทศที่มีแต่ฝรั่งอยู่เยอะในบ้านเรา มีแต่บริษัทฝรั่งอยู่เยอะเนี่ยเงินก็ออกนอกประเทศหมด เงินไม่ได้เข้าประเทศ เพราะฉะนั้นจะดูความมั่งคั่งของคนไทยจริงๆเนี่ยมันคือดู จี เอ็น พี แทนที่เป็น domestic คือ national national ที่แปลว่าประเทศเนี่ย gross national product อันนี้จะรวมถึงบริษัทไทยที่อยู่ต่างประเทศ แต่เป็นคนไทยนะ ที่จะต้องจ่ายภาษีในประเทศไทยใช่ไหมที่ import รายได้เข้าประเทศ เป็นบริษัทสัญชาติไทยที่ไปเปิดต่างประเทศ สมมติอ่าสมมติ ซี พี ที่อยู่ที่จีนอย่างเงี้ยก็อยู่ใน จี เอ็น พี ของเราแล้วใช่ไหมที่จะต้องเอารายได้เข้าประเทศของเรา แต่ถ้าเป็นบริษัทขายเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยในไทยที่ไม่ใช่ของคนไทยก็จะอยู่ใน จี ดี พี แต่ไม่ใช่รายได้ของคนไทยอ่าอ่า
เดี๋ยวขอสรุปคะแนนนะครับ
นี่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 ไม่ออกกล้องออกกล้องออกกล้อง ไหน
ขนมปังครับเอ้ยเรียงจากซ้ายกันดีกว่าครับ หมูแดงได้เก้าคะแนน
เย้
มาวินได้ห้าคะแนน
โอ้โห
แล้ว ขนมปังได้สองคะแนน หนุ่มได้สี่คะแนนครับผม
เอ้
คนชนะได้แก่หมูแดง
โอ้โห สุดยอดครับ นี่ ก็จบกันไปแล้วครับทุกคน เป็นรายการเพื่อที่จะให้ ซี อี โอ เนี่ยย่อมาจาก Chief Everything Officer นะครับทำทุกอย่าง วันนี้ก็มาเป็นพิธีกรรายการด้วยนะครับ มาร่วมสนุกกับน้องๆที่มาฝึกงานที่ Bitkub ทุกคน นะครับ มาตอบคำถามมาได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือได้ point ด้วยนะครับ ที่เป็น internal dollar ของเราที่โอนกันผ่าน Slack ได้นะครับ ที่ชื่อว่า เค บี จี ก็จะได้กันจริงๆ ก็สามารถที่จะไปแลกของใน category ของเรากับทางทีม People ทีม เอช อาร์ ได้จริงๆ ใครมีไอเดียอะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ ก็เป็นรายการสนุกๆที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับทุกคนอาจจะฝากความรู้สึกให้กับ ลูกค้าเพื่อนๆทางบ้านกันนิดนึงครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวไล่ไล่จากชนะผู้ชนะก่อนผู้ชนะ
รู้สึกอ่าสนุกมากค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับคุณท็อปนะคะ แล้วก็รู้สึกสนุกมากที่ได้มาเล่นเล่นกับเพื่อนๆทุกคนก็อยากเชิญชวนทุกคนมาฝึกงานที่ Bitkub กันนะคะ สนุกมากค่ะ
เย้
ครับก็รู้สึกสนุกมากครับที่ได้มาแบบร่วมเล่นเกมกับพี่ท็อปเนี่ยครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วย คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือแบบอาจจะรู้ไม่แม่นหรือแบบอาจจะรู้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพี่ท็อปก็ช่วยให้เราแบบเติมเต็มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความรู้จริงหรือเปล่า ฟิลิปปินส์ใช้ค่าเงินอะไรขออีกทีนึง
เปโซ
อ่าโอเค รู้แล้วรู้แล้วจริงจริงอ่ามีความรู้ติดตัวจริง ๆ ด้วยอ่า
ก็ หนูแบบว่าบางคำถามก็อาจจะช็อกนิดนึงเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบบางคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาก็อาจจะแบบมองข้ามจุดที่มันย่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะการที่แบบว่าเราได้มา recheck เกี่ยวกับความรู้รอบตัวของเรามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดีค่ะแล้วก็วันนี้ก็สนุกมากค่ะอยากให้ทุกคนลองมาฝึกงานที่ Bitkub กันนะคะ
เย้ไหนจำได้ยัง จี ดี พี คืออะไร คนเรียนเศรษฐศาสตร์
Gross Domestic Product
อ่า
ครับผมก็สำหรับอ่าวันนี้นะครับผมคิดว่ารู้สึกว่ามีความสนุกแล้วก็ความเฮฮานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเราได้มีความใกล้ชิดกับพี่ท็อปมากๆเลยนะครับผมก็รู้สึกมีความรู้เพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนที่ได้รับชมนะครับ เข้ามาฝึกงานที่ Bitkub กันด้วยนะครับเฮฮากันมากครับทุกคน
<laughs> โอเค ก็ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนนะครับ วันนี้สนุกมากครับ อ่าเดี๋ยวแล้วเจอกันครับทุกคน บ๊ายบายครับอ่า